สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ธรรมะจังขอน้อมนำคำสอนของพระไพศาลวิสาโร มาปฏิบัติบูชา และถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คลิปนี้ขอเสนอเรื่อง บ่าวที่ดีนายที่เลว บ่าวที่ดีนายที่เลว เป็นนิยามหนึ่งของเงิน เงินมีคุณประโยชน์มากมายหากเรารู้จักใช้มัน นอกจากจะช่วยให้เราและครอบครัวมีชีวิตที่ผาสุกแล้ว เงินยังเป็นปัจจัยสำคัญในการเกื้อกูลผู้อื่น และสร้างสรรค์ประโยชน์แก่ส่วนรวม หากเราปล่อยให้มันเป็นนายของเรา ครอบงำจิตใจของเรา ความเดือดร้อนก็จะตามมาทั้งกับเราและผู้อื่น คนจำนวนไม่น้อยยอมทำชั่วก็เพราะเงิน ไม่ใช่แค่คดโกงเท่านั้น แต่อาจถึงขั้นทำร้ายผู้อื่น แม้กระทั่งบุพการีก็ไม่ละเว้น หากมีมรดกก้อนโตรออยู่ หลายคนแม้จะหักห้ามใจไม่ให้ทำชั่วเพราะเงิน แต่ก็ยอมตายเพื่อมัน หากใครมาแย่งชิงเอาไป หรือตรอมตรมจนล้มป่วย เมื่อสูญเสียมันไป ที่ฆ่าตัวตายก็มีไม่น้อย เมื่อยอมให้เงินมาเป็นใหญ่เสียแล้ว เป็นธรรมดาที่ใครๆก็ย่อมหวงแหนมันยิ่งกว่าหวงแหนชีวิต แต่จะว่าไปแล้ว ไม่ใช่เงินเท่านั้น ความคิดก็เป็นบ่าวที่ดี เป็นนายที่เลวด้วยเช่นกัน ความคิดเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้เราอยู่รอดปลอดภัยจากอันตราย เราใช้ความคิดเพื่อแก้ปัญหาก้าวข้ามอุปสรรคทั้งหลาย ถ้าคิดไม่เป็นหรือคิดไม่ถูก ชีวิตเราย่อมเต็มไปด้วยความยุ่งยากนานับประการ แต่ถึงจะคิดเป็นหรือคิดเก่ง ถ้าวางความคิดไม่ได้ ปล่อยให้มันครอบงำจิตใจ ชีวิตก็เป็นทุกข์เช่นกัน เช่น ฟุ้งซ่านจนนอนไม่หลับ วิตกกังวลจนป่วย คนที่คลุ้มคลั่งจนเป็นบ้า หรือถึงกับฆ่าตัวตายก็เพราะปล่อยให้ความคิดรุมเร้าจิต บงการใจอย่างมิอาจควบคุมได้ มิใช่หรือ ความคิดใดความคิดหนึ่ง เมื่อกลายเป็นนายของเรา มันไม่เพียงสร้างปัญหาให้เราเท่านั้น หากยังก่อความทุกข์แก่ผู้อื่นได้ด้วย อาการที่เกิดขึ้นบ่อยก็คือ เมื่อรู้ว่าคนอื่นมีความคิดที่แตกต่างจากเรา เราจะรู้สึกทนไม่ได้ ทั้งนี้เพราะรู้สึกว่าความคิดของเรากำลังถูกท้าทาย หรือมีคู่แข่ง เราจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องความคิดนั้น เริ่มจากโต้แย้ง หักล้าง คัดง้าง และโจมตีความคิดของเขา รวมทั้งลดความน่าเชื่อถือของมันด้วย ทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรเราเลย เพียงแต่แสดงความคิดเห็นที่แตกต่างจากเรา เราก็รู้สึกไม่พอใจเขาเสียแล้ว นอกจากเล่นงานความคิดของเขาแล้ว เรายังอาจโจมตีตัวเขาด้วยการต่อว่าด่าทอ หากเขาตอบโต้เพื่อปกป้องความคิดของเขา เราก็จะเล่นงานเขาหนักขึ้น จนกระทั่งกลายเป็นการทะเลาะวิวาท เมื่อความคิดกลายเป็นนายเรา ก็ง่ายมากที่เราจะมองคนอื่นที่คิดต่างจากเราเป็นศัตรู หรือปฏิบัติต่อเขาราวกับเป็นคนละพวก แม้จะเป็นมิตรสหาย พี่น้อง คู่รัก หรือพ่อแม่ เราก็อาจตัดสัมพันธ์กันได้ง่ายๆ เพียงเพราะคิดต่างกัน แต่นั่นก็ยังไม่ร้ายเท่ากับการทำร้ายกันจนถึงชีวิต ผู้คนปล่อยให้ความคิดกลายเป็นนายตนได้อย่างไร คำตอบก็คือ ความยึดติดถือมั่น นี่เป็นสาเหตุเดียวกับที่เงินกลายเป็นนายของใครต่อใคร เมื่อใดที่เรายึดติดถือมั่นว่าเงินก้อนนี้เป็นของกู เราก็จะกลายเป็นของมันไปทันที ยิ่งยึดติดถือมั่นอย่างแรงกล้า เราก็พร้อมจะตายเพื่อมัน หรือทำร้ายคนอื่นเพื่อมัน ความคิดก็เช่นกัน ทันทีที่เรายึดติดถือมั่นว่า ความคิดนี้เป็นของกู อีกทั้งยังเป็นความคิดที่ประเสริฐและถูกต้อง เราก็กลายเป็นของมันไปโดยไม่รู้ตัว ยอมทำทุกอย่างเพื่อมัน แม้จะต้องตัดญาติขาดมิตรกับผู้คนก็ไม่ยี่ระ ถ้าอยากเป็นนายความคิด แทนที่จะให้ความคิดเป็นนายเรา เราจึงต้องมีสติรู้ทันความคิดนั้น เมื่อมันผุดขึ้นมาในใจ ก็รู้ว่ามันเป็นแค่ความคิด ไม่ใช่ตัวกู อีกทั้งสามารถวางมันลงได้เมื่อไม่ใช้งาน ที่สำคัญก็คือหมั่นตรวจสอบ ใคร่ครวญมันอยู่เสมอ ประหนึ่งหยิบเครื่องประดับมาพิจารณาอย่างถี่ถ้วน ทำให้เห็นตำหนิหรือข้อจำกัดของมัน ไม่สำคัญมั่นหมายว่ามันเลิศหรูสมบูรณ์พร้อม ความคิดที่เรายึดถือนั้น แม้จะไตร่ตรองมาอย่างดี ก็ไม่ควรมั่นใจว่าเป็นความถูกต้องสมบูรณ์ ถ้าไม่อยากให้ความคิดของเราเข้ารกเข้าพง ควรตรวจสอบหรือทักท้วงความคิดของตนอยู่เสมอ รวมทั้งคิดเผื่อไว้บ้างว่า ความคิดนั้นอาจจะมีข้อบกพร่องหรือผิดพลาดก็ได้ เพราะเราเป็นปุถุชน ย่อมมีการรับรู้ที่จำกัด หากเราตระหนักว่าสิ่งที่เราไม่รู้นั้นยังมีอีกมาก และอาจมากกว่าสิ่งที่เรารู้ด้วยซ้ำ เราจะไม่หลงยึดมั่นความคิดใดจนมืดบอด เป็นธรรมดาที่ผู้ยึดติดถือมั่นในความคิด ย่อมรู้ตัวได้ยาก เพราะถูกความคิดนั้นครอบงำใจจนลืมตัว แต่สิ่งหนึ่งที่เตือนให้เรารู้ว่าตัวเองกำลังยึดติดถือมั่นก็คือ เกิดความขุ่นเคืองใจ หรือความโกรธทันทีที่ความคิดที่ตนยึดติดถือมั่นนั้น ถูกวิจารณ์ หรือมีการนำเสนอความคิดอื่นมาเทียบเคียง เสมือนเป็นคู่แข่งท้าทาย หากไม่มัวส่งจิตออกนอก หมายตอบโต้ผู้ที่คิดต่างจากตน แต่กลับมาตามดูรู้ทันอารมณ์ของตน ก็จะรู้ได้ทันทีว่า ที่เราโมโหโกรธาเขา ก็เพราะยึดติดถือมั่นในความคิดของตนนั่นเอง นั่นจะช่วยให้เรายับยั้งชั่งใจ ไม่เผลอทำอะไรที่เลวร้าย แต่ถ้าไม่มีสติรู้ทันใจของตน หากความคิดสั่งให้ด่า เราก็จะด่าทันที ความคิดสั่งให้ทำร้ายเขา เราก็จะทำไม่ยั้ง มารู้ตัวอีกทีก็สายเกินแก้แล้ว ผู้คนทุกวันนี้ ทำร้ายจิตใจกัน ตัดสายสัมพันธ์กันจนขาดสะบั้น สร้างศัตรูมากมาย อีกทั้งยังทำร้ายร่างกายกันอย่างน่าสลดใจ ไม่ใช่เพราะความเห็นที่แตกต่างกัน แต่เป็นเพราะปล่อยให้ความคิดต่างๆ เถลิงอำนาจมาเป็นนายตน ยอมทำตามคำบงการของมัน เพื่อความเป็นใหญ่ของมัน หากเราไม่สามารถเป็นนายของมัน หรือนำมันกลับมาเป็นบ่าวได้ ก็ยากที่ชีวิตจะราบรื่นสงบสุข ซ้ำยังจะทำให้บ้านเมืองวุ่นวายหนักขึ้นด้วย สุดท้ายนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ข้อคิดข้อธรรมที่ธรรมะจังได้นำเสนอในคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟัง ในการนำไปปรับใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของท่าน และขออวยพรให้คุณผู้ฟัง ที่ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีความสงบสุขร่มเย็นในจิตใจ หากชื่นชอบโปรดกดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้จัดทำคลิปนี้ด้วย ขอขอบคุณค่ะ